เราไปราศีกรกฎอาจารย์
ราศีกรกฎเนี่ย
อ้าวเลื่อนให้หน่อยเลื่อนให้หน่อยลงมาที่
นะครับ เคยไหมว่าราศีกรกฎเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าอาปูนะไม่ใช่ไม่ใช่ปูเฉยๆนะ
ทำไมนะ
ต้องเรียกอาปู
เพราะอะไร
อ้าวก็คุณอุ้งอิงเขาเรียกคุณปูว่าอาปูไง
ก็เลยต้องตามกระแสไปอย่างนั้น
เราเลยตามกระแสคุณอุ้งอิงไป
ครับ ปูนี่ตกใจไปที่ไหน
รู้ดิฮะอ่า
อ่าลงรูนี่ตรงนะฮะไม่ไปที่อื่นนะครับ
ครับ
คนเกิดลัคนาราศีกรกฎเนี่ย
อ่าตื่นเต้นตลอดไหมเห็นตาอยู่ข้างนอก
อ่า ในรอบในรอบเดือนพฤษภาคมเนี่ย
เป็นยังไง
ตามหลักวิชาการแล้วอะไรแล้วเนี่ยต้องดีมาก
โอ้อย่างนั้นเลยนะ
นะต้องต้องดีมากนะครับ
ครับ
ทำไมถึงใช้คำว่าดีมาก
ครับ
นะครับหนึ่ง ดาวการเงินคุณเนี่ย
ครับ
ไปเป็นอุด
อ๋อ
มีความสูงส่งในเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
นี่ นะเรื่องเงินนี่นะแล้วก็ สอง ดาวพฤหัสนี่
ครับ
ยกเข้าราศีเมษเห็นไหม
ครับ
ทับอาทิตย์ทับการเงินด้วย
โอ้
นี่ แล้วก็ ไอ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 เดือนการงานเนี่ย
ครับ
เห็นไหมครับเรือเรือเรือนการงานก็มีงานหลากหลาย
โอ้เลือกไปเลยเลือกเอา
และ และที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวการงานเนี่ยจะหล่นเข้าฮะเข้าเข้าคุณตรงนี้
วันที่สิบพฤษภาคม
อ่า อ่าสิบพฤษภาคมงานเข้าบ้านคุณแล้ว
อ๋อ
แต่นี่งานที่เข้าบ้านคุณเนี่ยจะเป็นงานเล็กงานน้อยคุณต้องเอาไหม
รับไว้ก่อน
อ่าคุณต้องเอาไว้ก่อนนี่นะฮะแต่ก็จะได้งานเรื่อยๆและที่เรือนการงานคุณเนี่ยเห็นไหมดีมากเห็นไหมครับ
อ่า มากันเพียบเลย
อ่านะฮะมีการวางแผนเรื่องเกี่ยวกับการงานมีการพูดคุยมีการติดต่อวิ่งเต้นเรื่องเกี่ยวกับการงาน
ถึง ครับ
แล้วก็ อ่า
ถึงวันที่สิบห้า
อ่าถึงที่สิบห้าใช่ไหม
สิบห้าบ่ายโมงแปดนาที
อะไร
อาทิตย์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนจันทร์ดับ
อ่า อ่า
อ่า
เวลาวันที่เท่าไหร่นะไอ้
วันที่สิบห้า
วันที่สิบห้าเรื่อง
พฤษภาคม
ไอ้แต่ไอ้ไอ้เรื่องเกี่ยวกับการเงินเนี่ย
ครับ
นะเรื่องเกี่ยวกับการเงินที่ต้องระมัดระวัง
หลังวันที่สิบห้าแล้ว
หลังวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบเก้านี่ต้องระมัดระวัง
ครับ
นะเพราะอะไรเพราะไปอยู่ในเรื่องของจันทร์ดับ
อืม
เพราะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองลาภผลประโยชน์ที่ได้มาเนี่ย
ครับ
อาจจะหมดไปหายไปก็ได้นี่หมดไปหรือหายไป
อ๋อ อันนี้เรียกว่าลาภหาย
อ่าลาภหายถูกต้องอย่างนี้เรียกว่าลาภหายถูกครับ
อ่า ครับ
ลาภหมดไปหายไปอะไรได้
ครับ
มันก็ดับเฉพาะเรื่องอะไร
เรื่องลาภ
เรื่องลาภผลประโยชน์ที่ได้มาแล้วหมดไป
แล้วลาภอันเนี้ยต้องเป็นเงิน
อ่าก็ก็ เป็นเงินถูกต้องนะมาจากเรื่องการเงินนะครับ
ต้องเป็นเงิน ครับ
หรือบางที ลาภตัวนี้
ครับ
มาจากเรื่องอะไรมาจากการซื้อตำแหน่งก็ได้อ่า
อ๋อซื้อไปไม่ได้ตำแหน่ง
เอาไม่ได้ตำแหน่ง
โอ้โห
หาย อันนี้
อันนี้เรียกว่าลาภหาย
อ่า ทีนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินคุณเนี่ยเราพูดถึงการเงินเนี่ยมันมีอะไรวันที่เท่าไหร่
ครับ วันที่สิบแปด
สิบแปดพฤษภาคม
พฤษภาคม
ไอ้ไอ้มีพระเกศเนี่ยยกเนี่ยยกเข้าเรือนการเงินคุณเนี่ย
ครับ
มาเลงอะไรกับพระเสาร์
ฮะดีไหม
เอ้าดีสิ
อ๋อ
ได้เงินเก่าเงินแก่เงินเงินไอ้ปักไอ้
เงินประกันเงินสงเคราะห์
อ่าเงินทุกไอ้เงินไอ้ไอ้ทำนองนี้ได้หมดนะ
หนี้ทวงหนี้เก่าๆได้ไหม
ได้ด้วย
อ๋อ
เงินเก่าเงินแก่เงินเงินต่างชาติ
ฮะ
เงินเงินไอ้ไอ้เขาเรียกเงินอะไรเงินไอ้ไอ้ไอ้เงินเงินใกล้เงินไกล
เงินใกล้เงินไกล
นี่เงินไกลอ่านี่
ภาษาอย่างนี้มาอีกแล้วไปไม่เป็นเลยเว้ยอ่ะ
อ่า อ่าเงินใกล้เงินไกล
ฮะ
เงินใกล้เงินไกลเงินอะไรเงินอดีตชาติ
อ๋อ
นี่นะครับอันนี้ นะครับ ก็มาได้หมดเป็นไปได้หมดเลยเพราะนั้นนี่ครับเรื่องเกี่ยวหรือว่าเป็นมรดกเป็นการเงินก็ได้มรดกเรื่องเกี่ยวกับที่หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่เรื่องเกี่ยวกับคู่นี่
ครับ
ดาวคู่ธรรมดาคุณเนี่ยมีปัญหามีอุปสรรคเห็นปะ
ใช่
ทีนี้ แล้วยิ่งมีอังคารมาอยู่ตัวเองเนี่ยถ้าคู่มาอยู่ที่ตายอย่างเครียดทีนี้
ผ่านไปแล้วอย่าไปรื้อฟื้นสิบเจ็ดมีนา
ทีนี้เรื่องเกี่ยวกับคู่เนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ดีขึ้นแล้วดีขึ้นมาตั้งแต่สิบเจ็ดมีนาแล้ว ครับ
แล้วที่สำคัญเนี่ย
ครับ
ดาวคู่เนี่ยไปโคจรเข้าเขตเทวีฤกษ์ด้วย
อ๋อ
ถึงแม้อยู่ในภพมรณะก็มันเป็นเรื่องที่ดีให้คุณกับคุณ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องคู่นี่ก็ก็ไม่ได้เสียหายอะไร
อ่า
เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าในรอบเดือนอะไร ในรอบ
รอบเดือนพฤษภาคม
ในรอบเดือนพฤษภาคมเนี่ย บางคนนี่ อาจจะขึ้นบ้านใหม่ถอยรถใหม่ก็ได้
อ๋อ
นะ ขึ้นบ้านใหม่ถอยรถใหม่วันที่ห้า
อ่า ครับ วันที่ห้าพฤษภาคม
นะห้านี่ มีอะไร มีจันทรุปราคาแบบเงามัว
ยี่สิบสององศา
อ่ายี่สิบสององศาอยู่ตรงนี้ นี่ยี่สิบสององศาอยู่ตรงนี้
เปิดดูหน่อยนี่
ยี่สิบสององศาอยู่ตรงนี้
อยู่ในวิสาขะ
นี่
นะ
เรื่องอะไรเนี่ยมันระบุมันระบุยี่สิบสององศาระบุเลย
ฮะ
เรื่องอะไรอังคารเรื่องงาน
เรื่องงาน
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องงานดีไหม
ดีเลยฮะ
เรื่องงานดีนี่
เรื่องงานเพน
อ่าเรื่องงานดีนะครับอันนี้
แล้วงานก็มาทับตัวซะด้วย
ครับ
ดังนั้นงานเล็กงานน้อยทำไปจะเกิดผลใหญ่
ครับ
ฮะ
อ่า และดาวพระศุกร์หล่นเข้าไหม
ดาวพระศุกร์เข้าสามสิบ เป็นราชาโชคเข้าสามสิบมีพฤษภาคม
เข้าไหม วันที่สามสิบพฤษภาคมดาวพระศุกร์เข้าด้วย
เข้าแบบเพนๆนะ
อ่าเข้าดาวเพ็ญด้วย
อ่าดาวเพนเข้านะ
สามหกหกสามนี่ได้
แม่
อ่านะฮะสามหกหกสามเพราะนั้นนี่คนเกิดราศีกรกฎเนี่ย
ครับ
บอกเลย
ฮะ
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่สามสิบ
สามสิบพฤษภา
ไปจนถึง
เอ่อถึงวันที่สิบสาม
สิบสาม
มิถุนายน
มิถุนายนต้องได้ลาภล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
ใช้คำว่าล้านเปอร์เซ็นต์นะ
อ่าไม่ได้
ไม่ได้มาเลย
มาที่บุญสุภานี่เลยนะครับมาที่ส่องทะลุฟ้า
เออ เออมากระทืบได้เลยนะ
กระทืบใคร
กระทืบผมนี่แหละ
ไอ้ยะไอ้
เนี่ย
ไอ้ตัวนี้น่าเล่นเว้ย <laughs> อ่านะ
อ่าเออเนี่ยนะมากระทืบเลยถ้าไม่ได้ลาภนะ อ่า ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่สามสิบ
สามสิบพฤษภาคมถึงวันที่สิบสามมิถุนายน
ถึงวันที่ ต้องได้ลาภล้านเปอร์เซ็นต์
ต้องได้ลาภล้านเปอร์เซ็นต์
นะครับอันนี้วันที่หนึ่งทำยังไง
ก็หยิบออกมาเลย
วันที่หนึ่งมีบ้านมีบ้านขายบ้าน
ฮะ มีรถขายรถ
ไอ้ต้องแทงเลขอะไร
พอขายพอก็ได้เงินแล้วนี่
อ่า ไปแทงวิ่ง
<laughs> แต่แทงเลขอะไรดี
ไปวิ่งรีบวิ่งหก
อ๋อนะมามาแรงมากมาแรงมาก
เลขหกนะครับวิ่งเลขหกนะครับ อ่านี่
นะ
อ่ะก็ประมาณนี้
ไปพูดซะอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันก็อั้น
อ่า เอาเอาเลย
เอออั้นแล้วไม่ได้ซื้ออีก
เอาที่โหไม่น่าไปบอกเลยว่า
ใช่ไหม นี่เราบอกล่วงหน้าเร็วไปรู้เปล่า
เออเออเลย มันอั้นนานเลย
มันคราวนี้เลยงวดวันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่หนึ่งมิถุนายนอ่ะ
อ่า
อั้นหกเลยสองมิถุนายน
ตายแล้วเราไม่น่าไปบอกเลยนะ
บอกปุ๊บอั้นเลยอย่างนี้
เราเราสมควรจะบอกเฉพาะคนที่ห้องหวยเราหรือว่าคนรายการนี่บอกเฉพาะรายการเราไง
บอกบอกรายการเราโอ้ก็ก็เป็นแสนแล้วอ่ะบอกรายการเรา
บอกรายการเราเลย เออเออนะ
นะ
เออ
เออเอา นะ
อ่าประมาณนี้
ประมาณนี้นะฮะเรื่องงานโอ้แต่งานดีนะงานมีให้เลือกเยอะนะครับ
เออ งานดี อ่า
แล้วงานก็เพนด้วยนะฮะนะครับ
ครับ เรื่องงานเนี่ยกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะเดี๋ยวดาวพฤหัสก็จะเดินดีขึ้นเรื่อยๆคุณก็จะได้ได้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆเอาแปลว่าปีหกหกเนี่ย
ครับ
นะ
เขาบอกว่าเวลาพฤหัสเข้าราศีเมษเนี่ย
ราศี
มันจะเสียหายก่อนแล้วไปดีทีหลัง
อ่า
อ่า
ให้รู้เลยว่าปีหกหกเนี่ย
ครับ
ราศีกรกฎเนี่ย
ครับ
ต้องเกิด
ต้องเกิดนะ
ไอ้ที่แย่มาสองปีเนี่ยนะ
โอ้แย่หนักเลยนะ
ปีไอ้แย่มาสองปีครึ่งเนี่ยต้องได้เกิดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
เกิดเกิดนี่คืนไหม
ก็คิดดอกได้
คิดดอกได้เลย
คิดดอกได้เลยนะครับไอ้นี่
อ๋ออย่างนั้นคนราศีกรกฎที่เคยทุกข์ใจมากๆไม่ต้องห่วง
อ่า อ่า
ดีขึ้นแน่ๆอ่า
ดีขึ้นแน่นอนดีขึ้นแน่นอนนะครับอันนี้
ฮะ
อ่า